จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเหมาะสำหรับการปฏิบัติมาก ต้องยอมรับว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อจะรองรับ เอ่อ ญาติโยมหรือว่าตัวพระรุ่นใหม่ๆเองด้วยว่าให้มันเหมาะสม เราคงถ้าอย่างที่สวนโมกก็จะเป็นการนั่งกลางทราย ซึ่งก็ได้บรรยากาศ ซึ่งมันก็ จริงๆแล้วเราใช้ชีวิตแบบนั้นได้ ไม่ได้ลำบากหรือว่าขัดสนอะไรเลย ที่นี่ก็อาจจะดีขึ้นมาอีกตรงที่ว่า มีได้นั่งมีศาลาสำหรับปฏิบัติธรรม ด้วยเนื่องจากว่าคงเป็นสภาพด้วยว่ามันเป็นภูเขา มันคงจะไม่นั่งเป็นลานใหญ่ๆกว้างๆไม่ได้ก็ต้องมีอาคารก่อสร้าง แต่ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะบรรยากาศเงียบ นะแล้วก็ ท่ามกลางธรรมชาติที่สำคัญคือธรรมชาติจะช่วยช่วยเราได้เยอะในเรื่องของการปฏิบัติธรรม
ทีปภาวันธรรมสถาน จึงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เพื่ออบรมให้ผู้ที่สนใจ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทางด้านคุณธรรม ศีลธรรมให้ครบถ้วน ดังนั้น ทีปภาวันธรรมสถาน จะดำเนินต่อไปได้ ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาของประชาชนที่มองเห็นประโยชน์ค่ะ และนำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง เพื่อนำไปสู่ความสุข สงบเย็นที่ประเสริฐอย่างแท้จริงค่ะ
ที่เกาะสมุยเนี่ย ตอนนี้ที่กำหนดไว้วันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดอบรมคนไทย
ค่ะ
ทำไมเรามีเวลาน้อยเพราะว่าคนไทยเกาะสมุยหมุยเนี่ยต้องทำมากินเวลาเขาไม่ค่อยจะมี ขอให้มีครั้งละสามวันแต่บางคนมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแต่สามวันสามวัน
ค่ะ
หลายๆเดือนก็หลายวันเหมือนกัน สำหรับฝรั่งเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด หกคืนห้าวัน ก็ลักษณะเป็นการตั้งต้นสำหรับฝรั่งเพราะนั้นทุกคนนะไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าไทยไม่ว่าจีนนะถ้าเรามีโอกาส ให้จิตของเราอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลนะจิตของเราก็จะเป็นกุศล เมื่อจิตของเราอยู่กับ ความสงบจิตของเราก็สงบ จิตของเราอยู่กับอารมณ์ที่สงบจิตก็สงบ ฉะนั้นทุกคนมันมีอยู่แล้วเช่นว่าลมหายใจเข้าออกเนี่ยแต่คนไม่รู้จักใช้ลมหายใจเข้าออก ให้มีความทุกข์ ท่านอาจารย์พุทธทาสจึงพูดว่าหายใจทีเดียวความทุกข์ดับหมดเลย
ค่ะ
หายใจทีเดียวเนี่ยพบความสุข
ค่ะ
อยู่ที่ลมหายใจนี่เอง
ค่ะ
ฉะนั้นคนไทยควรจะมีความรู้
ค่ะ
เรื่องอานาปานสติ
ท่านอาจารย์โพมีข้อแนะนำอะไรสั้นๆเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อาตมาคิดว่าทุกคนเนี่ยควรจะ ตรวจสอบตัวเองว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรารู้ เช่นว่ามีความรู้มีครอบครัวมีเงินมีทองตอนนี้ ดับทุกข์ได้แล้วหรือยัง
ค่ะ
ความเครียดที่มีอยู่ในจิตใจของเรามันลด ลงบ้างแล้วหรือยัง
ค่ะ
ถ้ามันยังเหมือนเดิมก็ควรจะสนใจความรู้ของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์สอนให้คนดับทุกข์ได้ ด้วยการฝึกจิต เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่จิตทั้งนั้นเลย ถ้าจิตของเราสงบทุกอย่างก็สงบถ้าจิตของเราวุ่นวาย
ค่ะ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็วุ่นวายเหมือนอย่างบ้านเราอยู่บางทีเป็นเดือนๆปีๆไม่เป็นไรอยู่สบาย
ค่ะ
เวลาเราโกรธเนี่ยบ้านของเราเราก็ไม่อยากจะอยู่นะเพราะจิตของเรามันไม่สงบ
ค่ะ
เพราะนั้นควรสนใจทำจิตให้สงบเครื่องมือมีอยู่ที่เรา เสร็จแล้วเช่นลมหายใจเข้าออกเป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
ควรจะใช้โอกาสให้มากขึ้น
ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญชวนนะคะท่าน